ก็เปิดพัดลมให้
กราบนมัสการครับหลวงปู
กราบนมัสการ
่
นมัสการครับ
ครับหลวงปู่
ได้ไปขออนุญาต เจ้าคณะ ตำบล
โอ้ยถ่ายน้ำตาไม่ได้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องท่านที่เข้ามารับชมทางช่อง YouTube หรือว่าทางเพจ Facebook นะครับวันนี้เรามาตามปู่ระยองนะครับตัวเลขที่หลายๆท่านรอคอยนะครับซึ่งงวดที่แล้วปู่ระยองให้สามตัวตรงๆเลยนะครับสามตัวแล้วก็ตัวเลขไม่ได้เยอะด้วยนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่กำลังรอคอยตัวเลขของปู่ระยองอยู่คลิปนี้ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับที่ต้อง ถ่ายทำแล้วปิดเสียงนะครับปิดเสียงจริงนะครับแอดมินก็ต้องมาพูด ใหม่อีกรอบหนึ่งเพื่อที่ว่าจะ save หลวงปู่เนาะเพราะว่า ทางทีมงานของเราทีมข่าวนะครับได้ไปขออนุญาตทางเจ้าคณะตำบลตามที่ หลวงปู่เคยบอกไว้ในครั้งก่อนนะครับก็ ไปขออนุญาตแล้วนะครับทางเจ้าคณะตำบลท่านก็ไม่ได้ติดขัดอะไรเนาะท่านก็บอกว่าก็แล้วแต่ปู่ระยองจะ ให้ถ่ายทำหรือไม่ให้ถ่ายทำนะครับแต่พอเรามาถึงที่ปู่ระยองนะครับ ท่านก็บอกว่า ท่าน โดนตำหนิเนาะจากพระผู้ใหญ่นะครับจากพระผู้ใหญ่ที่ว่า ก็ทางฝ่ายปกครองสงฆ์นะครับก็ ไม่อยาก จะให้หลวงปู่ถ่ายทำหรือว่า ให้ตัวเลข แนวทางนะครับแต่หลวงปู่ก็บอกว่า ก็อยากจะให้กับ ชาวบ้านนะ อยากจะให้กับชาวบ้านที่มาขอตัวเลขแนวทางนะครับหลวงปู่ก็ให้แต่ทีนี้หลวงปู่ได้บอกว่า เที่ยวนี้ หลวงปู่ จะ ให้ตัวเลขแต่ว่า จะไม่ให้ถ่ายทำนะครับแอดมินแล้วก็ทีมงานนะครับที่มาวันนี้นะครับก็เลยต้องถ่ายแค่นี้นะครับแล้วก็ ใช้เสียงอธิบายให้กับท่านผู้ชมที่รอคอยตัวเลขของปู่ระยองอยู่นะครับแต่รับรองว่าได้แน่นอนนะครับก็มาวันนี้คุยกันยาวนะครับคุยกันเยอะเลยนะครับหลวงปู่ก็เล่าเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับการให้ตัวเลขว่าผิด วินัยสงฆ์หรืออะไรหลายๆอย่างเนาะท่านก็ไม่อยากจะออกสื่อถ้าอยากได้ก็คือให้มาเอา ก็ไม่ออกสื่อนะครับแต่ว่า ถ้าได้แล้วถ้าจะเอาไปพูดนะครับให้แบ่งปันกับ เอฟ ซี นี่ก็ ไม่เป็นไรนะครับทางทีมงานของเราก็ทำตามที่ หลวงปู่บอกนะครับแต่วันนี้เราได้แล้วนะครับตัวเลขเราได้แล้วเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับช่วงที่เราคุยกับหลวงปู่อยู่ก็หลายเรื่องตามที่หลวงปู่ผ่านๆมาก็เคยไปจำวัดอยู่หลายที่แล้วก็ มีเรื่องราวพวกนี้แหละครับที่ ว่าให้โชคให้ตัวเลขแล้ว หวยมันเข้าบ่อยนะครับถูกบ่อยจนอยู่ไม่ได้นะครับท่านก็มาอยู่ที่นี่ท่านก็ไม่อยากจะไปไหนอีกนะครับเพราะฉะนั้น เอฟ ซี ทุกท่านนะครับต้องเข้าใจหลวงปู่นะครับว่าหลวงปู่ให้นะครับตัวเลขแต่ว่า เราจะไม่นำเสนอเสียงหรือว่าภาพของหลวงปู่ได้เต็มๆนะครับก็เอาตามนี้กันแล้วกันนะครับ ตัวเลขจะได้ตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้ดูเลยนะครับก็ดูแล้วก็แคปไว้นะครับแต่ มีช่วงหนึ่งนะครับหลังจากที่หลวงปู่ให้ตัวเลขมาแล้วนะครับหลวงปู่บอกว่า เอาไว้ใกล้ๆวันอีกครั้งหนึ่งตัวเลขจะชัวร์ แต่เที่ยวนี้หลวงปู่ก็ให้เนาะเพราะว่าพวกเรามาวันนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับวันที่ยี่สิบสามก็เดือนนี้มียี่สิบแปดวันเหลืออีกไม่กี่วันเราน่าจะเดินทางมาอีกทีนึงนะครับวันที่ยี่สิบหกนะครับวันที่ยี่สิบหกน่าจะเป็นโค้งสุดท้ายของปู่ระยองอันนั้นก็รอติดตามอีกทีนะครับว่าตัวเลขจะเป็นตัวไหนอย่างไรเราจะได้ตัวเดิมหรือว่าตัวใหม่นะครับส่วนคลิปนี้นะครับหลวงปู่ก็ให้มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูตัวเลขกันเลยนะครับไปดูตัวเลขแนวทางกันเลยที่หลวงปู่เขียนให้นะครับแต่ ต้องขออนุญาตนะครับ ที่จะไม่ถ่ายทำเสียงหลวงปู่คือให้ฟังแค่หัวคลิปแค่นั้นนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าไม่ใช่ปู่ระยองตัวจริงนะครับก็ให้ฟังนิดนึงนะครับ อ่ะไปดูตัวเลขกันเลยครับผม
ถ้าผมออกตัวนี้ก็เสร็จไปเถอะ
สามตัวตรงมันเดิมนะปู่
แต่เมื่อเช้านี่มันมี มันมีเจ้าแม่มา เจ้าแม่อะไรเมื่อเช้านี้ มันไม่ได้ เจ้าแม่อะไรวะ มา เขามากับแม่เขา
เจ้าแม่แบบนี้ปู่
เจ้าแม่แบบเข้าทรงเนี่ย
อ๋อพวกร่างทรง
เออร่างทรงเขา
พวกแม่ร่าง
เขาไม่ แม่เขาคนขอเลข คุณอา แต่แต่เป็นคนทรงเนี่ย
อ้าวดูเลย
ดูเอา แค่นี้ก่อน
อยากเห็นตัวหลวงปู่เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดู
อืม
<laughs> ไม่ไม่ได้ถ่ายตัวหลวงปู่ครับ
เออเดี๋ยวค่อยดู
ครับ
อยากจะดูหลวงปู่ค่อยดูทีหลัง
อ๋อ
<laughs> ครับ
เดี๋ยวหลวงปู่จะให้ดู
<laughs>
ตอนนี้ยังดูไม่ได้เพราะว่ามันยัง คาไอ้ เลขาจังหวัด
อืมครับ
เดี๋ยวเรื่องมันไปไปโผล่ขึ้นมาเดี๋ยวมันเป็นเรื่องอีก เขาเพิ่งกำชับมาเมื่อวาน
ครับนั่นก็เป็นตัวเลขของปู่ระยองในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับตามนั้นเลยนะครับตัวเลขมีแค่นั้นนะครับก็เหมือนเดิมเหมือนหลวงปู่เคยให้นะครับส่วน วันที่ ยี่สิบหก นะครับที่เรานัดกับหลวงปู่ไว้นะครับหลวงปู่นัดไว้เราอาจจะไม่ได้ถ่ายทำคลิปนะครับเราอาจจะ มาเอาแค่ตัวเลขแล้วก็นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่รอตัวเลขของปู่ระยองอยู่ก็เอาตัวนี้ไปวิเคราะห์พิจารณาก่อนนะครับ ส่วนวันที่ ยี่สิบหก จะได้ตัวไหนอย่างไรก็ กดติดตามทางช่องไว้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปนะครับถ้าไม่กดกระดิ่งมาไล่หาคลิป หายากนะครับหายากหน่อยถ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งนะครับก็จะได้รับชมคลิปจากทางช่องทุกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมท่านที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนอ่ะดูตัวเลขอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะล่ำลากันไปส่วนวันที่ยี่สิบหกจะได้ตัวไหนอย่างไร เราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ